รายงานผลการปฏิบัติงาน และบทบาทสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประกวดสภานักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนหนองหางวิทยา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง เปิดทำการจัดการเรียนการสอน ในระดับอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การบริหารงาน โดยนายสมจิตหนองหิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน การดำเนินงานการปฏิบัติงาน และบทบาทสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการภายใต้สี่องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่หนึ่ง การดำเนินงานส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน มีที่มาของสภานักเรียนสอดคล้องกับกระบวนการประชาธิปไตย มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการนักเรียน มีการบูรณาการกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ กับสภานักเรียน องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมของสภานักเรียนในการส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามรูปแบบ หนองหางโมเดล ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ อย่างเป็นระบบ จัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เก้า ประการ จัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิเด็ก สี่ ประการ ส่งเสริมความเป็นประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ประชาคมอาเซียน พลโลก จัดกิจกรรมเดินรณรงค์การเลือกตั้ง เดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด นำหลักธรรมาภิบาลมาปฏิบัติ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ชุมชน และมีการสรุปรายงานผลการจัดโครงการ กิจกรรม การมีส่วนร่วมของสภานักเรียน องค์ประกอบที่สาม การสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสภานักเรียนกับชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน โดยมีแผนงานในการสร้างเครือข่ายร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม มีการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายต่างๆ ได้รับงบประมาณทรัพยากรในการดำเนินงาน มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตย องค์ประกอบที่สี่ ผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียน สภานักเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โดยใช้หนองฮางโมเดล ดำเนินงานใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ สู่ความสำเร็จ ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ผู้บริหารมีระบบบริหารจัดการที่ส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ตระหนักถึงความสำคัญของสภานักเรียน นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง มีภาวะผู้นำ กิจกรรมเยี่ยม เปี่ยมจิตอาสา สถานศึกษาได้เผยแผ่ให้ความรู้ สร้างเครือข่ายในการร่วมมือส่งเสริม สนับสนุนวิถีประชาธิปไตย ได้สำเร็จ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับเพชร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนหนองฮางวิทยา ขอจบการนำเสนอ ผลการปฏิบัติงานและบทบาทสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณค่ะ